ผมนาวากาโทเชียนศรียุดานุครับภารกิจทุกวันนี้ก็รับราชการดูแลครอบครัว และสิ่งสำคัญที่สุดคือเป็นผู้ฝึกสอนนักกรีฑาทีมชาติไทย ผมจึงใส่ใจในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะกระดูกและข้อ ผมมั่นใจดีบูเน่ดูแลกระดูกและข้อทุกวันครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับดีเจครีมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครีมมี่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนะคะบุคคลที่เรียกว่าแข็งแรงมากๆ และก็ดีกรีไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน พร้อมกับนะคะบุคคลท่านนี้เนี่ยจะมาบ่งบอกนะคะว่าดีบูนี่เนี่ยรับประทานแล้วเห็นผลจริงรวดเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็นะคะท่านก็คือนาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุนะคะดำรงตำแหน่งเป็น
ผู้สอนของทีมชาติไทยครับ
ได้ข่าวว่าเคยมีประสบปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าบ้างอะไรบ้างนี่ค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควร
จากการที่เราได้แข่งขันมานะครับรวมรวมระยะเวลาแล้วเนี่ยเฉพาะวันเฉพาะรายการที่เราแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด ปีในการในการแข่งขันในลู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นฟุตบอลบ้างเล่นบาสบ้างนะครับ
อืม
จนมา ปี หกสิบ นะครับปี
ค่ะ
หกสิบ ที่มีปัญหาเรื่องไขข้อเวลาลุกเนี่ยมันก็จะปวดนะครับเวลาลุกมันดังดังแกลบขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อ๋อ ก็คือว่าในบรรดาที่แบบว่าจริงๆ ก็คือออกกำลังกายตามปกติ แต่พอพอมันจะมีอาการคือหนึ่งหนึ่งอาการปวด
อ่า อ่า
สองเวลาที่จะขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ มีใครเป็นแบบนี้หรือเปล่า เวลาที่จะขยับเขยื้อนร่างกายจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ครับ
หลวมๆเหมือนหลวมๆอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ใช่เนี่ยคือนี่คือประสบปัญหาที่ที่เราเกิดจากการที่เรา
<laughs>
ซ้อมมาหนัก อ่า
คือเราใช้ร่างกายค่อนข้างที่จะหนักตั้งแต่แบบว่าเพราะว่าคือพี่เชือนเนี่ยคือเข้าสู่วงการกีฬาตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นก็คือมีการฟิตซ้อมมีการฝึกฝนค่อนข้างที่จะหนัก
ค่อนข้างจะหนัก ใช่ ใช่ครับ อ่า
ทีนี้เมื่อระยะเวลานานเกิดอาการเขาเรียกว่าเหมือนอาการเสื่อม
อาการเสื่อมของข้อข้อต่อต่างๆอ่า
อืมทีนี้มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็การรักษาโดยทั่วไปเนี่ยคือเราเราไปหาหมอนะครับแล้วก็บางทีก็ซื้อยากินเองบ้างอะไรบ้างครับแต่ก็กินก็ไม่หายสักทีคือกินเสร็จก็
ค่ะ ไม่หาย
กินเสร็จก็หายเฉพาะที่ช่วงที่เรากินแค่นั้นเองแต่มันแต่ช่วงผลสุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่หายต้องไปซื้อมาใหม่อะไรทำนองนี้
อืม อืม
จนมามีวันวันหนึ่งมีเพื่อนแนะนำมานะฮะมีเพื่อนแนะนำมาว่าเออมีผลิตภัณฑ์ที่มีเกี่ยวกับข้อข้อเข่าเนี่ย
นั่นไง ค่ะ ค่ะ
ช่วยช่วยเราได้
ค่ะ
อ่า
เป็นยังไงคะรับประทานแล้ว
อ่าพอให้เขามาเอามาให้ทดลองนี่ก็ปรากฏว่าดีจริงๆ
ค่ะ คือผลิตภัณฑ์ที่บอกก็คือผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือดีโมเน่นั่นเองแต่ว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีห้าซอง
ห้าสอง
ซองคือไม่ต้องรับประทานหมดก็คือรู้เรื่องตั้งแต่แรกเลยคือว่า
คือมีมีอาการดีขึ้น
ดีขึ้น
ฮะ พอสามสองนี่มีอาการดีขึ้นเราก็กินต่อพอมันดีขึ้นเราก็กินต่อกินต่อเรื่อยๆแล้วตอนนี้
อ๋อ อืม
อาการพวกนี้จะไม่มีแล้ว
ก็คือทุกวันนี้คืออาการเหล่านี้คือไม่มีแล้วแล้วก็คือรับประทานต่อเนื่องต่อเนื่องไปอย่างนี้เหรอ
ไม่มีแล้วครับ อพอเราดีขึ้นเราก็เว้นระยะสักหน่อยก็ได้ครับแต่ว่าเราจะดูแลเกี่ยวกับข้อต่อเราตลอด
อ๋อ คือพี่เชือนจะบอกว่าพี่เชือนรับประทานเอง อย่างนี้เวลารับประทานช่วยแนะนำหรือว่าสาธิตหน่อยได้ไหมคะ ยังไงเอ่ย
อ่าครับ อ่านี่กล่องหนึ่งมีอยู่ห้าซองนะครับ
ค่ะ
อ่านี่แบบซองนะครับ
ค่ะ อันนี้เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ รับรู้เลยนะคะว่าอ่าเนี่ยรับประทานง่ายนะคะชัดเจนง่ายๆอ่านะคะ
เราก็ฉีกซองเลยครับเนี่ยแบบนี้ครับ นะฮะ
ให้พี่เชือนสาธิตนะคะ
อ่า
ในหนึ่งกล่องก็จะมีห้าซอง อ๋อ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย
อ่า ใส่เข้าไปเลยครับแล้วก็คน
กลิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
กลิ่นหอมนะครับคนคนให้เข้ากันก่อน
อืม ค่ะ
อ่า แล้วเราก็ดื่มเลยนะครับ
นี่พี่เชือนจะดื่มให้ดื่มให้เห็นอย่างแท้จริงนะคะ
นี่
เราไม่ได้ใช้ตัวไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์หรือว่านะคะ เอ๊ะ เป็นการโกหกนะคะ หรือยังไง
นี่ครับ
นี่รับประทานอย่างแท้จริง แล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะ
ก็ฝากทุกท่านนะครับ ดีบูนอ่ะ ไม่ใช่สำหรับที่มีอาการเท่านั้นนะครับคนไม่มีอาการก็รับประทานได้นักกีฬานะครับที่ฝึกซ้อมอยู่กับผมเนี่ยกล้ามเนื้อเขาตึงข้อต่อปวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กินอันนี้แค่สองซองเองก็สามารถที่จะกลับมาวิ่ง ต่อได้อย่างสบายนะครับส่วนสำหรับผู้ที่เจ็บเจ็บหรือปวดเนี่ยลองรับประทานดูอยากให้อยากให้สัมผัสด้วยตัวเองมากกว่าครับ
ค่ะ ถ้าอยากจะสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ ข้อเข่ากระดูกต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง แล้วพี่เชือนนะคะ เจ้าของอดีตทีมชาติไทย แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะนักกีฬาทีมชาติณปัจจุบันนะคะ บอกแบบนี้นะคะเราต้องเชื่อกันแล้วล่ะค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากสุขภาพดีแบบนี้แข็งแรงแบบนี้อย่าลืมนึกถึงดีโบเน่นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างนี้เลยนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลย ถ้าอยากจะกระดูกข้อสุขภาพแข็งแรงต้องดีบูเน่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ